สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับน้องลีโอนะครับผมก็เลยมาแทงกันเล่นๆนะครับ จอน่ะหลุมกลางเฮ้ยลง <laughs> โทษทีมาเว้ย
โอ้วางเรียงเลย3 ลูก 4 ลูก
สวย น้ำเงิน ขาวเดินหน่อยโอ้โหไปชนดำอีก น้ำเงินวาง <laughs> โอ้โหดูดิวางอย่างกับลอนนี่อ่ะ เนี่ยแต่เนี่ยลอนสัน ขนลุก ขนลุกเลย ดอกนี้ ยิงไม่ลงไม่ว่านะยิงพลาดแม่งเจ็บจัด <laughs> ธรรมดาไหน มึงตกเลขเนี่ยพาพี่หลงนะ เฮ้ยลงนะเนี่ยลงโอเค เป็นเท่าไหร่ ขออนุญาต
เริ่มตั้งนั้นเกมนี้ อ่ะมาหนึ่ง
น้ำเงิน
ป๊อก
โอ้สุดยอด
อืม
-4เน้นหน่อย
อุ้ยหลุมไกลด้วย
ชมพูไหม อู้ เฮ้ยลงเจี๊ยยิงเขียว
ยัง แขกเบาๆอ่ะอุ้ยลงนั่นน่ะ
มาสามครับ โอ้ยเย็นเค
อุ้ย
ว่าเอาชิงดำกันไปเลยดีกว่า โอเค เขียว
ชมพูติดแล้ว อุ้ย อุ้ยเช็ดเหลี่ยมเตอร์เลย ครับ
โอ้ไม่ได้ว่ะ ชิบหายแล้ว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 เบิ้ลครับตรงตรง ลงแน่นอน เบี่ยงขวานิด นั่นแหละ นี่แหละยังไงเนี่ยน้ำตาลตัวเองไอ้ น้องชาย เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย แล้วจะกินดำยังไง เฮ้ยเอ้ย ใจอยากเอาลูกนู้นก่อนว่ะ เหลืองครับแล้วก็เอาลูกนี้ วางแผนอย่างดี เท่าไหร่
-15
-15แล้ว
-22
22
-23
โอ้โหตรง
เฮ้ย มาได้เหรอ
มันทำได้นะหลุมกลาง โอ้ โอ้ เดี๋ยวกว่าจะไป บวกได้เหมือนเดิม-10ลูกพี่ เฮ้ย มึงลูกสูตรนะเนี่ย
9
หลงน่ะ เย็ดแก ไอ้ เด้งหน่อยสวย แล้วเดี๋ยวกินตัวนี้ต่อวาย วาย
หมดแล้ว
วาย วายยากจริง เดินขาวแรงหน่อยกินน้ำเงินได้ต่อ เท่าไหร่แล้ววะ
มาสาม มาสอง
ต่อลบ20แล้วนะ
เสียงสวรรค์
เจ็ดเค
พี่มาห้า มา12ว่ะ
ขออนุญาต แบบนี้
พี่มัน
เขียวครับเขียว โอ้ย เอาตบมือสิครับ10 <laughs> ปียิงได้ทีหนึ่ง <laughs> นี่
อุ้ยดีว่ะ
CFD ไหนเนี่ย เบิ้ลไปดิ รู้จักเบิ้ลไหม
ไม่ลง
ไม่พอไม่พอพอน้อง โทษที เรียบร้อยแล้วขอโทษที
โอ้ย
ขออนุญาตแอคนิดนึงนะครับ <laughs>